วันนี้มาสาธิตการเปลี่ยนลูกปืนเพลากลางจานเลื้อย รถ ยี่สิบนิ้วนะครับ มีเกียร์ครับ นี่ครับชิ้นส่วน ต้องถอดบันไดก่อนนะครับอันดับหนึ่งแล้วก็ถอด น็อตล็อกแล้วก็ถอด จีบังคับอ่าลูกปืนแตกนะครับเนี่ย ปืนเพลากลางแตกลูกปืนจอเลี้ยนแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่าถอดเลยในช่าง ดึงออกไปฝั่งโน้นเลย นี่ครับวิธีถอด อ่าใครถอดไม่เป็นนะล่ะล่วงมาแล้วครับ อ่า ไปแล้วหนึ่ง ตามนั้นดีอยู่ สึกไหม ตรงนี้ตรงนี้ใช้ได้ครับ ตรงนี้ เอามือจับรูปคำดู นะครับ ไม่สึกไม่สึกถ้าสึกมันจะสะกิดสะกิดนี่ไม่รู้ปืนค้างอยู่จะเอาลูกปืนออกเลยนะครับเนี่ย ฝั่งนั้นเป็นไง สบาย สบาย นิดหน่อย อ่าเดี๋ยวอาจจะระบีเลย ไม่มีปัญหาอะไรครับเดี๋ยวอาจจะระบีใช้ได้เลย สองสองพวงครับอย่างนี้ถือว่าแตกนะครับ ปกติก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วถ้าไม่แตกก็เปลี่ยนนะครับเพราะมันถอดยาก สองพวง นะครับ โอเคการทำวิธีทำก็การถอดออกเป็นแบบนี้ครับ ถอดเข้าก็คือย้อน จะออกไปเองนั่นเองนะครับ อ่า ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้